สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ ใครหารถตู้อเนกประสงค์วันนี้มาแล้วครับนำรถตู้ที่ราคาต่ำที่สุดในตลาด แต่สภาพนางฟ้าสุดๆ พร้อมใช้งานเอาไปสร้างรายได้ หรือเป็นรถสำหรับครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ กับคันนี้เลย กับ Toyota Hiace Commuter สองจุดห้า ปี สองพันแปด ตกแต่งภายในแบบ Vip เต็มระบบครับ ราคาสุดคุ้มค่า เงินสด สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะครับ เครดิตดี จัดเบาๆ สบายๆครับ ออกเงินน้อยๆเลยนะครับ คันนี้เดิมๆ สวยๆครับ รถจอดอยู่แถวลาดพร้าวนะเพื่อนๆ วันนี้ถ่ายคลิปให้เห็นเลยว่า งบประมาณ สี่แสน ปลายนะครับ คุณได้อะไรบ้างครับ นี่ฮะ ความคุ้มค่าความเดิมๆของรถคันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าสภาพนางฟ้าสุดๆครับ น่าใช้มากๆเลยนะครับผม โอ้โหครับ ใครที่มีงบประมาณและอยากได้รถตู้สักคันหนึ่งครับ ไม่ต้องซื้อแพงครับ ไม่ต้องซื้อเป็นล้านสองล้านนะฮะเพื่อนๆ เอาคันนี้ไปก็คุ้มแล้วนะ ใช้งานสบายๆ ประหยัดน้ำมันด้วยนะขับขี่ปลอดภัยครับ คันนี้สวยงามมากๆเลย ใครที่อยู่ใกล้ๆลาดพร้าวเดี๋ยวยังไงส่ง location ให้นะ นัดหมายกันได้เลยนะ รถยังว่างอยู่ครับ ใครที่ดูคลิปนี้ก่อนอื่นต้อง add ไลน์หรือว่าโทรมาหาแอดมินก่อนนะ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ดห้า
รอบคันนะครับ
ต้องเช็คสถานะรถทุกวันครับ บางครั้งลูกค้าเข้ามาเนี่ยตัดสดปุ๊บกลับไปเลยเอาไปเลยก็มีนะ ไม่ทันการนะครับ ดังนั้นใครที่ชมคลิปนี้อย่ารอช้าถ้าวางแผนไว้แล้วว่าอยากหารถตู้อเนกประสงค์ราคาถูกๆเนี่ยโตโยต้ามันดูแลง่ายอยู่แล้วครับเพื่อนๆนะ คันนี้เอาไปเลยนะครับ รถเดิมๆสวยๆเลยนะครับ โอ้โหครับนี่เต็มที่เลยนะ เอาไปใช้งานแบ่งปันครับ ราคาแบ่งปันไว้เพื่อน ต่างจังหวัดก็มีบริการจัดส่งให้นะ ส่งได้ทุกจังหวัดเลย จัดไฟแนนซ์ก็ได้เช่นเดียวกันครับ เอาเครดิตของท่านมาพูดคุยกันครับ หรือใครอยากตัดสดก็มาต่อรองราคาได้นะครับ ทีมงานดูแลด้วยใจเฮียก็ใจดีด้วยนะครับ ที่นี่ส่งรถส่งมอบกันเกือบทุกวันเลยนะ รถดีๆ ราคาถูกๆ แล้วก็คัดลงช่องก่อนนะ เพื่อให้เพื่อนๆสมาชิกได้เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ บางครั้งเนี่ยไปถามตามร้านต่างๆเนี่ย ถ้าตัวนี้น่าจะมีอยู่ประมาณ หกแสน ปลายนะเพื่อนๆ วันนี้คุณได้ประมาณ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เพื่อนๆ โอ้โห Vip เต็มระบบเบาะหนังแท้ๆเลยนะครับ ชุดไฟครบครัน โอ้โหครับ เอาไปทำมาหากินได้เลยเพื่อนๆ ถ่ายเต็มที่แบบนี้เนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากแล้ว
เครื่องดีครับแน่นๆรถมือเดียวนะครับ
นะครับเต็มที่สุดๆแล้วนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องถามว่ามีตำหนิอะไรยังไงนะครับ สำคัญนะครับ รีบจองมาด่วนครับ ไม่งั้นพลาดโอกาส น่าเสียดายมากๆครับ กับรถคันนี้นะ สวยคุ้มค่าเลยนะครับผมเชื่อว่าสายรถตู้ก็คงจะเข้าใจดีในเรื่องของสมรรถนะรถรุ่นนี้นะครับ เครื่อง สองจุดห้า แรงไม่แรงไม่รู้นะนะครับ อันนี้เอาให้ทุกท่านได้ศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ เพราะว่าคนที่เขาหารถแบบนี้เจนแบบนี้นะครับ เขารู้ดีอยู่แล้วนะครับ ขอแค่ว่าจะมาจองทันไหม ซื้อทันไหม แล้วก็มาเทสมาลองกันได้ครับ รถจอดอยู่ลาดพร้าวนะครับ เพื่อนๆ ใกล้ไกลก็มาต่างจังหวัดก็วิดีโอคุยกันได้นะครับ ไม่ผิดหวังครับ ก่อนอื่นโทรมาก่อนครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า รีบด่วนครับ คุ้มค่าจริงๆครับ รถนี้พร้อมใช้พร้อมขับขี่ไม่ต้องไปตกแต่งแล้วครับ เขาแต่งมาให้เต็มลำเลยครับ